ฮัลโหล ฮัลโหล ทุกคนเห็นไหม นี่ วันนี้กี้มันจะบอกว่าตอนนี้กี้มานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟร้านเดิมที่เรามานั่งคราวที่แล้วจำได้ป่ะ ที่เราตรงนั่งตรงเนี้ยสรุปแล้วร้านเนี้ยเขาชื่อร้านจอมยุทธเมื่อกี้แอบเห็นป้ายหน้าร้านแวบๆแล้วนะคะ พี่กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวกี้จะให้ดูนะว่าที่เนี่ยเวลาเขาเสิร์ฟกาแฟนะก็จะไม่เหมือนแถวบ้านเรานะแถวบ้านเราเวลาเสิร์ฟกาแฟก็จะมาแบบแก้วเดียวโดดๆอันนี้มาดูดิ prop เต็มเห็นไหมคะ มาพร้อมอะ อารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนเวลาเราไปกินกาแฟตามร้านดังๆ หรือว่าไปตามโรงแรมอะไรประมาณอย่างเงี้ย ที่เขาจะมีกาแฟมาใช่ไหม แล้วเขาก็จะมี prop มาให้คุณเลือกว่าคุณจะใส่น้ำตาลหรือคุณจะไม่ใส่น้ำตาลอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นแบบปกติที่เราซื้อๆกันก็ไปสั่งปุ๊บ เราก็จะได้มาเป็นแก้วตามที่เราต้องการ โดยที่ไม่ต้องมี detail อะไรมากมาย อย่างที่บอกว่าแบบ เสน่ห์ของแต่ละร้านเนี่ยมัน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 เป็นอะไรที่ มันจะช่วยดึงดูดคนที่มาจริงๆนะ คือที่ทุกครั้งที่มาลำพูนทีไรกี้ก็จะมากินกาแฟที่ร้านเนี้ย ถามว่าจริงๆแล้วมันมีร้านอื่นไหมที่มีคนเขาบอกว่าเอ้ยลองไปกินร้านอื่นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกอ่ะคือกี้ไม่ใช่สายกินอ่ะคือไม่ใช่แบบประเภทแบบ ไปกินแล้วก็ไปเช็คอินที่นู่นที่นี่นี่มันเราเราไม่ใช่แนวๆอย่างนั้นคือถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบร้านไหนแล้วเราไปกินที่ไหนเราโอเคอย่างเงี้ยเราก็จะกินที่นั่นแล้วเราก็จะไม่เปลี่ยนใจนะคือขี้เกียจขี้เกียจไปหาอีกไงประมาณเนี้ยคือถ้าร้านไหนมันโอเคอยู่แล้วก็กินอย่างต้มเลือดหมูเอ่อร้านเกาเหลาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งเดียวกันกับเอ่อวัดพระธาตุหริภุญชัยอ่ะมาให้อะไรก็กินแล้วนะทุกทีนะคะ คือมันเป็นอะไรที่มันสะดวกมันง่ายอ่ะคือ คือถ้าจะให้เสาะแสวงหาไปกินที่นั่นที่นี่ที่นี่โอ้โหแบบมันก็เสียเวลาเราไงอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็อย่างคนที่เขาแบบไปไปเสาะแสวงอันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่นะมันก็ความชอบของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไงแต่กี้แค่รู้สึกว่าเออ ถ้าเราเจอร้านที่เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วเราก็ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปกินที่ร้านไหนนะ จะบอกว่าขนมปังเท่มากอะขนมปังเนี่ยคือปกติถ้าเราสั่งตามร้านปกติทั่วไปอย่างที่จะมีร้านประจำที่ที่อยุธยาอยู่ที่หนึ่ง นะคะที่เรากินประจำประจำเลยนะคะเราสั่งเขาเนี่ยเขาก็จะมีมีขนมปังมาแล้วเขาก็จะมีในส่วนของแยมทามาให้เสร็จสรรพหั่นเฮินมาให้เรียบร้อย แต่นี่คืออย่างที่บอกว่า prop เต็มอะนะคะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเราไปกินตาม เหมือนอาหารเช้าตามรีสอร์ทหรือตามโรงแรมที่เราไปพักที่เวลาเราไปพักแล้วเขาจะ include อาหารให้เราอะเป็นอาหารเช้าอย่างเงี้ยก็จะมีให้เราเลือกอะเดี๋ยวดูนะดูน่ารักมากอะดูดิเนี่ยเห็นปะ ดูดิ
แล้วเงาแบบ
อันนี้อันนี้ดีนะหมอเขาบอกว่าเอาแค่แยมสองอัน <laughs> เมื่อวานมามาจัดเต็มมาเต็มกระบอกเลยนะคะประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่โอ้โอเคอะนะคะดูดิกินว่า ดี โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอเวลากินกาแฟ สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่เราจะไปกันที่วัดสันป่ายางนะคะเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยว แดดก็ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ฝนก็ไม่น่าจะตกแล้วนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราไปที่วัดสันป่ายางกันนะคะ ช่วงรอที่ แม่บ้านเขาทำความสะอาดห้องพักให้เราอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายถ้ามีเวลา เราจะไปเชียงใหม่กันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ